ขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ขบวนสุดท้ายของปี 2565 นะครับ วันนี้เข้าตามเวลานะครับทำขบวนโดย QSY นะครับนำเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขบวนนี้นะครับออกจากต้นทางนะครับ ตรังในเวลา 17 นาฬิกาของเย็นวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะครับ มาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ 7:40 น.นะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่ง ตามเวลาเลยนะครับทำเวลาได้ดีนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ถือว่าเป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ของปี 2565 นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนสุดท้ายของปี 2565 นะครับ QSY 5210 นะครับ พ่วงปรับอากาศชั้น 1 มา 1 คันนะครับ ปรับอากาศชั้น 2 มา 4 คันนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 ขบวนสุดท้ายของปี 2565 นะครับ แล้วพบกับขบวนด่วนที่ 84 ในปีหน้านะครับ ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ สะพานลอยไกลๆด้านหน้านะครับ เป็นสะพานเกือกม้านะครับ อยู่ที่ชุมชนบ้านหนองปลาดุกนะครับ ใกล้กับชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สะพานด้านหน้านะครับ ไกลๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวนด่วนที่ 84 ขบวนสุดท้ายของปี 2565 แล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับ